สวัสดีค่ะทุกคน หอมมากเลยกาแฟ เรียบร้อยแล้ว น้องกาแฟคนนี้ก็หอม อาบน้ำทุกวัน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ น้องกาแฟค่ะ ไหนจะมากวนคุณแม่ทำกาแฟใช่ไหมคะ ไหน สวัสดีค่ะกันอ๋อมีความใสค่ะ รอให้กาแฟ ออกให้หมดก่อนเนาะแล้วเราไปทำเมนูกันนะคะ เล่นกับเด็กไว้ก่อนนะคะ เฮ้ย เด็กหงอยๆอยากไปเล่นแล้วค่ะ อ่ะไปเล่นก่อนนะคะชอบปีนต้นไม้ค่ะ ไปเลยลูกไปเลยค่ะไปเลยค่ะ กระโดดจุ้ง เอาตามแม่มาทำไมคะ เด็กยังตามมาอยู่แต่ไม่ให้อุ้มจะทำเป็น มะพร้าวปั่นนมสดดีกว่า เดี๋ยวปั่นทั้งกาแฟใส่ไปด้วยกันดีกว่า นึกถึงลาเต้มะพร้าวปั่น Coconut Latte Frappe แต่เราไม่ใส่ผงปั่นนะจ๊ะทำกินเอง เดี๋ยวมาดูกันว่าสูตรของเรา ลาเต้ Coconut Latte Frappe สูตรของเราเองจะเป็นยังไงนะคะ เอากาแฟ ใส่ แช่เย็นไว้นิดนึงเนาะมาปั่นน้ำมะพร้าวใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อลงไปให้หมดเลยค่ะ ประมาณ2ถ้วยเนาะรวมกันแล้วก็ใส่นมประมาณ1ถ้วยค่ะ ใส่น้ำผึ้งไปนิดหน่อย ประมาณ1ช้อนโต๊ะแล้วกันเนาะ ไม่ใส่ผงปั่นแต่ต้องรับให้ได้นะว่าเขาอาจจะมีแยกชั้น <laughs> ก็ตามด้วยกาแฟ ของเราที่แช่ไว้ ประมาณ2ช็อตค่ะ ใส่ลงไปเลยโอ้ยไปหมดเลย <laughs> น้ำแข็งนิดหน่อย ปั่นกันค่ะ อุ้ย สีละมุนมากอ่ะ อุ้ยไม่น่าเกลียดนะเฟเป้ที่ได้ก็จะประมาณนี้ อุ้ยเทมาก็หน้าตาดีอยู่นะ อะไรนะ Coconut Latte Frappe ของเราค่ะ จะดูโล่งๆไปนิดนึงที่มี ขนมอะไรไม่รู้ช็อกโกแลตมะพร้าวของฝากจากญี่ปุ่น <laughs> เอาเข้าไปทั้งโรยทั้งแต่ง นี่เสร็จแล้วสวยงามไปอีก ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน ขอจิบกัน ยังไม่ดูด เจอฟองนมด้านบน นุ่มๆอุ้ยแต่หอมกาแฟมากเลย หอมกาแฟแล้วหอมกลิ่นมะพร้าว แล้วก็เคี้ยวใส่ ช็อกโกแลตมะพร้าวอะ <laughs> ที่เอามาแต่ง อย่างนี้เลย นุ่มละมุนไปด้วยกันหมดเลย ได้เนื้อมะพร้าวด้วย ดูข้างล่างนะ เนื้อมะพร้าว Coconut Latte Frappe แล้วก็โรยด้วยช็อกโกแลตมะพร้าว ช่างเข้ากันทุกสิ่งอย่าง เนียนละมุนมากเลยทุกคน นุ่มเนียนละมุน อุ๊ย สดชื่นมากๆ ไม่เลวเลยนะเนี่ย เฟปเป้สไตล์ของเราเอง แล้วหอมน้ำผึ้งด้วย ก็ว่าทำไมหอม เราใส่น้ำผึ้งไปด้วยเลยเนาะ หอมละมุน แต่ไม่ฉุนทุกสิ่งอย่าง กาแฟใส่อะไรก็อร่อยมากๆเลยทีเดียว ว้าว เข้ากันได้กับทุกสิ่งอย่าง แป๊บเดียว เผลอแป๊บเดียวจะหมดแก้วแล้วค่ะ สักแก้วไหมคะ เดี๋ยวทำให้ใหม่เลย มีต่อท้ายอีกนิดนึง เด็กมาพอดี นี่ที่จริงเมื่อกี้ที่เราทำไปอ่ะ ปั่นได้เยอะเลย <laughs> ยังเหลือ นี่กินไปแก้วเดียวยังเหลือ มากินด้วยกันนะคะ ที่กาแฟสดทุกคนที่มากินด้วยกันค่ะ ว้าว